สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านสวนที่จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้จะมาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ระบบเล็กๆให้คุณพ่อนะครับ เงื่อนไขในการใช้งานในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้โหลดที่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี จำนวน สอง หลอดด้วยกันนะครับ และพัดลม DC สิบสอง โวลต์อีก หนึ่ง ตัวนะครับ จะต้องใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ คอนเซปต์ในการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้ก็คือ ประหยัดปลอดภัยและใช้งานได้จริงนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ สามารถหาซื้อได้เองได้ไม่ยากนะครับ ในเว็บ Shopee และ Lazada มีขายนะครับ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกภายในคลิปนะครับ รายละเอียดของอุปกรณ์แต่ละตัว แล้วก็จะมีวิธีทำนะครับ ผมจะถ่ายทุกขั้นตอนในการทำจนถึง ตอนทดลองใช้งานจนเสร็จนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเริ่ม ทำกันเลยครับไป สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะมาติดตั้งให้คุณพ่อนี้นะครับ จะเป็นแผง เอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ชนิดโมโนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ประมาณบ่ายสองเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะต่อสายไฟ ก่อนนะครับ ก่อนขึ้นเอาไปติดบนหลังคานะครับ เพราะว่าไม่อยากไปตากแดด สายไฟนะครับ ผมก็จะใช้สายไฟ วี เอ เอฟ คือสายไฟที่ใช้เดิน ตามบ้านเลยครับ ซึ่งก็ราคาถูก โดยสายไฟที่ผมนำมาต่อกับแผงต่อไปยัง control charger นะครับ ก็จะใช้สายไฟขนาดสอง คูณ สองจุดห้า นะครับ ซึ่งให้มีขนาดใหญ่นิดนึง เพื่อไม่ให้แรงดันตกนะครับ ถ้าเกิดสายไฟมันยาวเกินไปก็อาจจะต้องใช้สายที่มีขนาดเส้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็ ขมวดสายแบบบ้านๆเลย แล้วเดี๋ยวเอาเทปพันสายไฟพันเอานะครับ ถ้าท่านใดต้องการความแน่นก็จะบัดกรีก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เลือกติดตั้งตรงบริเวณที่ โดนแดดนานที่สุด ในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่จะได้ ไฟเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ ตั้งเอียงสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ แล้วทิศทางที่ดีที่สุดก็คือหันไปทางทิศใต้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่บ้านสวนเนี่ย ต้นไม้อาจจะเยอะนิดนึงก็หาทิศทางที่โดนแสงแดดเยอะที่สุดแล้วกันครับ ผมก็วางสายไฟไว้บนหลังคาเลยนะ แล้วก็จะต่อเข้าไปในตัวบ้านนะครับ ระยะทาง สิบ เมตรเห็นจะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เดินสายไฟ หรือโยงสายไฟเข้าไปในตัวบ้านกันครับ สำหรับสายไฟนะครับเราจะล็อกด้วย กิ๊บพลาสติกแบบนี้นะครับ ง่ายสะดวกในการ ติดตั้งนะครับ ฝั่งนอกอาคารเสร็จแล้วนะครับมาดูฝั่งตัวในอาคารบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มที่ตัว control charger กับตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ในที่นี้นะครับจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เอ่อเจ็ดสิบห้าแอมป์ สิบสองโวลต์นะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านขายแบตเตอรี่ทั่วไปหรือ ตามเว็บ Shopee Lazada ก็มีขายนะครับส่วน control charger นะครับตัวนี้เป็น control charger ที่ขนาดสามสิบแอมป์นะครับ ซึ่งก็หาซื้อได้ไม่ยากในเว็บ Lazada กับ Shopee ก็มีขายเช่นกันนะครับ อันดับแรกครับเราหาที่ติดตั้งตัวแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับเราก็จะต่อไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมาเข้าที่ตัว Control Charger เพื่อให้ Control Charger เนี่ยเริ่มทำงานกันก่อนโดยที่ผมจะใช้ สายไฟต่อกับ ขั้วคีบแบตแบบนี้นะครับอันนี้ จากขั้วบวกครับ อ่ะตากล้องขั้วบวก โอเค อันนี้ ขั้วลบนะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่นี้นะครับเป็นแบตเตอรี่มือหนึ่งนะครับซึ่ง จะซื้อมาใช้งานสองประเภทนะครับก็คือคุณพ่อผมจะเอาไปใช้กับรถไถนานะครับถ้าช่วงรถไถนาไม่ได้ใช้งานก็จะเอามาเป็นตัวสำรองไฟ เก็บไฟไว้ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ตรงจุดนี้นะครับซึ่งซื้อมาก็ใช้งานได้สองอย่างเลยคุ้มใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
ใช่
คนนี้พ่อเป็นตากล้องแล้วนะครับวันนี้ยอดมาก โอเคนะครับต่อไปเราจะ ต่อสายไฟจาก ตัวแบตเตอรี่เข้าที่ control charger ครับต่อไม่ยากนะครับจะมีรูป สัญลักษณ์แบตเตอรี่อยู่แล้วก็ จะมีบอกขั้วอยู่ครับว่าต่อขั้วไหนเป็นขั้วไหน อันนี้ผมเริ่มที่ขั้วลบก่อน ขันให้แน่นนะครับ ห้ามหลวมหลวมนี่ เขาจะเกิดความร้อนและเกิด ละลายได้นะครับ ต่อไปขั้วบวกนะครับ นี่พอต่อขั้วบวกเข้ามานะครับตัว control charger หน้า display ก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับตอนนี้ เป็นสัญลักษณ์ว่า ไฟในแบตเตอรี่มี สิบสองจุดหก โวลต์เดี๋ยวเราค่อยจัดสายที่หลังนะครับ ต่อไปนะครับสายไฟ คู่นี้คือเป็นคู่ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับ control charger เลยเพื่อที่จะให้ แผงเนี่ยชาร์จไฟเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่เดินระบบแสงสว่างนะครับเดี๋ยวจะให้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยชาร์จไฟที่แบตเตอรี่ก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะได้ใช้ไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวเวลาที่เหลือเราก็จะไป ติดตั้ง ในส่วนของระบบแสงสว่างอ่ะต่อ คลายออกก่อน อันนี้จะชาร์จแล้วนะ ต่อขั้วลบนะครับ ขั้วบวกครับ จากแผง ครับ ตอนนี้สัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นที่ตัว control charger แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ต่อไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อมาชาร์จ เข้าตัวแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นแล้ว แล้วก็ ตัว แบตเตอรี่ก็ขึ้นเช่นกันนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สิบสองจุดแปดจุดเก้า ปล่อยให้เขาชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนปลั๊กไฟที่จะไปใช้กับพัดลมแล้วก็ระบบแสงสว่างต่อไปครับสำหรับหลอดไฟนะครับ ดวงแรกเป็นดวงที่เอาไว้หน้าบ้านนะครับ เป็นหลอดตุ้มๆแบบนี้นะครับ หลอด ดี ซี หรือ เอ ซี สิบสองถึงแปดสิบห้า โวลต์ สิบสอง วัตต์นะครับ โดยหลอดชุดนี้นะครับ ก็ติดตั้งง่ายมากครับ ใช้สกรูหรือตะปูก็ได้ตอกไว้แบบนี้ แล้วก็แขวนเลยง่ายๆ จะเคลื่อนย้ายจะเปลี่ยนหรือจะถอดก็ง่ายมากเลยนะครับ แล้วเขาก็จะให้สายไฟมาด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรเห็นจะได้ เพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็มี ปากคีบมาให้ด้วยครับ ซึ่งก็ สะดวกในการใช้งาน จะเอาไปคีบกับแบตเลย หรือจะต่อกับสายไฟก็ได้นะครับ เพื่อความคงทน และมาตรฐาน ถาวรคุณพ่อบอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีการต่อเอาไม่ใช้คีบแบตนะครับ อ่า แล้วก็จะใช้เทปพันสายไฟพันเอานะครับ สำหรับสวิตช์ไฟดวงหน้าบ้านนะครับ ผมก็จะต่อมาไว้ให้คุณพ่อตรงทางเข้าประตูแบบนี้นะครับ สวิตช์ไฟก็ต่อแบบง่ายๆ แบบลอยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหลอดไฟหรือไฟที่เราจะเอาไปใช้ในบ้านนะครับ เราก็จะเจาะรูเพื่อจะร้อยสายไฟเข้าไปในตัวบ้านนะครับ หลังจากเราเจาะรู เพื่อร้อยสายไฟเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราก็แหย่สายไฟแล้วก็เดินที่คลิปเห็นไหมด้านบนนะ สายด้านบนนะครับแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆตอนนี้จะเป็นจุดต่อของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ ห้อยๆมา ตรงที่คุณพ่อกำลัง ประกอบอยู่นะครับ สำหรับสวิตช์ไฟนะครับ อันนี้เป็นตัวของในบ้าน เราก็จะ ต่ออนุกรมกับ สายขั้วบวกนะครับสำหรับหลอดไฟนี่เราก็จะไว้ใกล้เคียงกับจุดเดิมเลย เพราะว่าเราจะเลือก ใช้ระหว่างไฟจากโซลาร์เซลล์ก็ได้ หรือจากไฟสองร้อยยี่สิบ ไฟบ้านเราก็ได้นะครับ นี่นะครับสาย ปลั๊กของพัดลม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็จะห้อยๆอย่างนี้มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยยึดติดกับเสาอีกที แล้วตัว ปลั๊กไฟนะครับนี่ แล้วก็ต่อเข้ากับปลั๊กตัวเมียให้เรียบร้อย ขันให้แน่น เพื่อจะมาใช้ต่อกับปลั๊กตัวผู้ของพัดลม DC สิบสอง โวลต์ที่ผมทำไว้แบบนี้นะครับ สำหรับจุดต่อสายไฟของในบ้านนะครับนี่จุดนี้ ก็อันนี้มาจากด้านนอกมาจากแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ ขั้วลบกับขั้วบวก แล้วก็จะต่อ ขั้ว บวกกับขั้วลบเนี่ยไปหาปลั๊กของตัวพัดลม DC สิบสอง โวลต์ เสร็จแล้วสำหรับ ที่ไปหาหลอดไฟกับสวิตช์ไฟนะครับ ก็คือจะเป็น ขั้วลบ ขั้วลบนี้ก็จะเป็นรอที่ ขั้วของหลอดไฟเรียบร้อยแล้ว อ่าและสำหรับขั้วบวกเนี่ยนะครับ เราก็จะต่อ เอ่อผ่านสวิตช์ไฟก่อนเนี่ยอันนี้ขั้วบวก ผ่านสวิตช์ไฟมาที่ ตัวสวิตช์ด้านล่างก็คือต่ออนุกรมกับ สายไฟ ขั้วบวกที่จะไปหาหลอดไฟนั่นเองนะครับนี่ นี่พอ จาก ขั้วบวกที่เมนใช่ไหมที่เข้ามาเสร็จแล้วก็ต่อลงไปหาสวิตช์ไฟ แล้วก็ออกจากสวิตช์ไฟก็จะไปหาหลอดไฟ ซึ่งขั้วลบก็ไปรออยู่แล้วที่กล่าวไปข้างต้น ประมาณนี้นะครับหลอดไฟด้านนอกก็ต่อแบบนี้เหมือนกัน ตอนนี้นะครับผมจะต่อไฟจากตัวแบตเตอรี่นะครับเข้าไปใช้งาน ที่โหลดนะครับโดยที่ผมจะมีตัวนี้เป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งเขาเรียกว่าตัวรีเลย์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับโดยที่เราจะใช้หน้า contact ของเขานะครับเป็นตัวที่ตัดต่อ ไฟที่จ่ายเข้าไปที่โหลดนะครับโดยผมจะต่อที่ขั้วลบ เอ่อโดยขั้วที่ ที่เป็น contact คือขั้วที่สามสิบถึงกับแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับแล้ว ตัวคอยของตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับจะ ต่อที่ control charger ตรงที่ต่อเข้าไปที่หลอดไฟตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มต่อกันเลย เพื่ออะไรครับเพื่อว่า ตัว control charger เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ ดูครับ เนี่ยตัวนี้เราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ตัว control charger หยุดจ่ายไฟที่อะไรก็คือหยุดจ่ายไฟที่ สิบจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็เมื่อเราเริ่มชาร์จไฟ ขึ้นมาใหม่นะครับก็จะให้เริ่มจ่ายไฟทำงานที่ สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้เป็นตัว protect แบตเตอรี่นะครับเพื่อไม่ให้เราดึงโหลดมากเกินไปนะครับ อันนี้ต่อสายขั้วลบจากแบตเตอรี่นะครับ อีกขั้วหนึ่งของรีเลย์นะครับก็ต่อไปอันนี้จะต่อไปหาโหลด สำหรับตัวรีเลย์นะครับสามารถหาซื้อได้ตามเว็บ Lazada หรือ Shopee ก็มีขายนะครับหรือตามร้าน ขายอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์ก็มีนะครับ วิธีเลือกซื้อนะครับหาเลือกซื้อที่มีขนาดแอมป์สูงๆนะครับมิฉะนั้นเขาจะร้อนแล้วก็ ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ตลอดต่อเนื่อง continue ตลอดเวลาแล้วก็ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากช่อง YouTube สมชาย ดี ไอ วาย นะครับที่ เป็นตัวอย่างและแนวคิดในการที่จะเอารีเลย์ DC สิบสอง โวลต์มาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับขั้วบวกนะครับเราก็ ต่อเข้ากับขั้วบวกกับแบตเตอรี่เอาไปใช้งานที่โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็พันเทปพันสายไฟให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้วของคอยรีเลย์นะครับนี่ตามตามเบอร์ที่แปดสิบห้ากับแปดสิบหกเราก็จะมาต่อเข้ากับตัว control charger ขั้วบวกกับขั้วลบที่จ่ายไปหาโหลดที่เป็นหลอดไฟตรงนี้นะครับ โอเคต่อเลย สำหรับจุดต่อสายไฟด้านนอกบ้านนะครับ เส้นนี้คู่นี้นะครับเป็นขั้วบวกขั้วลบที่มาจาก ตัวแบตเตอรี่นะครับขั้วลบที่จะเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหาหลอดไฟ จะจ้ำรวมกันเลยทั้งสามเส้นกับ ขั้วลบที่มาจากแบตเตอรี่ส่วนขั้วบวกเนี่ยนะครับ ก็ จะ จ้ำ สายไฟเข้าไปในบ้านกับ ขั้วบวกที่มาจากแบตเตอรี่แล้วก็จะต่อสายไฟจากเส้นนี้นะครับมาหาสวิตช์ สวิตช์ไฟหน้าบ้าน อ่าเสร็จแล้วก็มาหา ขั้วบวกของหลอดไฟ สำหรับ ตรง ชุดอุปกรณ์ charger แล้วก็ตรงแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิด ใช้งานจ่ายไปที่โหลดกันนะครับโดยที่ เราต่อวงจรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกดเปิด ไฟจ่ายไปที่ตัว magnetic นะครับให้ magnetic เนี่ยเป็นตัวที่ เป็น contact จ่ายไฟเข้าไป หายังโหลดนะครับ กดเปิดเลย ตอนนี้ magnetic ทำงานนะครับเสียงเป๊ะตอนนี้ไฟจ่ายไปที่โหลดที่เราต่อไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า ใช้งานได้หรือเปล่า ไฟ ด้านนอก ตัวบ้านนะครับเปิดปุ๊บ ติดแล้วครับไปที่เรียบร้อย ดวงแรก ต่อไปนะครับมาดูดวงในบ้านกันบ้างนะครับ แบบมืดๆเลยดูดิจะสว่างแค่ไหนอ่ะกดสวิตช์ไฟแล้วนะครับ นี่ ติดแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย สวยงาม โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปลองพัดลมกันบ้างนะครับ ต่อไปมาดูพัดลมกันบ้างนะครับ เสียบปลั๊ก อืม แน่นมากๆเลยปลั๊กยี่ห้อนี้ กดพัดลมใช้งานกัน เบอร์หนึ่งเลย โอเคเย็นชื่นใจครับเพื่อนๆใช้งานได้ทุกจุดครับตอนนี้ เบอร์สอง เบอร์สาม โอเคปิดก่อนเดี๋ยวไฟหมด